อย่าคิดว่ากัลยาณมิตรหาได้ง่ายนะคนที่เป็นกัลยาณมิตรที่ดีที่มีมีคุณธรรมจริงใจต่อเรามันจะมีสักกี่คนให้ลองคิดดูอาตมาว่าแทบจะไม่มีเลยที่จะกิงใจเวลาสุขสุขด้วยเวลาทุกข์ทุกด้วยจะไม่ทิ้งเราจะมีสักกี่คนคนที่เป็นกัลยาณมิตรที่เป็นเพื่อนที่ดีแม้นแต่ญาติพี่น้องก็ยังไม่ได้ช่วยกันได้เท่าที่ควรเวลาคนหนึ่งทุกข์ยากลําบากมาก็ยัง ไม่ที่ได้ช่วยกันต่างคนต่างเอาตัวรอดเห็นแก่ตัวมันยากมากนะถ้าไม่ได้ฝึกฝนถ้าไม่ได้อบรมจิตใจอย่างพวกเรามีกัลยาณมิตรด้วยการอาศัยการปฏิบัติธรรมพวกเราเป็นเป็นกัลยาณมิตรกันเนี่ไม่ใช่หาได้ง่ายๆย,ยากมากๆนะถ้าเราลองคิดดูดีๆคนที่จะเป็นกัลยาณมิตรดีต้องมีคุณธรรมน,นต้องมีจิตใจที่ดีงามมีความเมตตา เผื่อเวกกเผื่อแผไม่เคยคิดร้ายพวดร้ายทำร้ายใครมันทำได้ยากไอ้ถ้าพวกเราเข้าใจแล้วพวกเราจะทำความเป็นกันลยาณมิตรที่ดีต่อกันต่างคนต่างมีมีศีลมีธรรมด้วยกันมีสันธาด้วยกันมีศีลด้วยกันเชื่อในคำสอนพุทธเจ้าปฏิบัติอยู่ด้วยกันอย่างมีความพาสุขลองจิงพวกเรามีธรรม หมืนธรมากล่าวมีศรัทธามนพุทธประธรรมเสมอกันมีศีลเสมอกันมีชาคาเสมอกันมีสุตตะเสมอกันมีปัญญาเสมอกันความสุขความสงบร่มเย็นจะเกิดขึ้นโดยไม่ไม่ยากเลย